ครับสวัสดีนะครับศูนย์ซ่อมโน้ตบุ๊คหาดใหญ่นะครับ วันนี้จะเป็นโน้ตบุ๊ค Asus Gaming นะครับ เอฟ เอ็กซ์ ห้าศูนย์สี่ อาการคือคีย์บอร์ดเสียนะครับ ตัวนี้เปลี่ยนเสร็จแล้วนะครับคีย์บอร์ดอ่าอันนี้จะเป็นคีย์บอร์ดตัวเดิมนะครับ ค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับ อาการก็คือกดปุ่มบางตัวไม่ได้นะครับ แล้วก็มีส่วนของคีย์บอร์ดค้างนะครับนี้เปลี่ยนใหม่ให้แล้วนะครับ เป็นคีย์บอร์ดคีย์ไทยนะครับ ตรงรุ่นนะครับ มีไฟ backlight เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มีอีกอาการหนึ่งก็คือส่วนของฮาร์ดดิสก์นะครับ เสีย ก็อัพฮาร์ดดิสก์เป็น SSD นะครับ เครื่องก็จะ เร็วขึ้นเยอะเลยนะครับ อ่านี่ก็ดีนะครับ ใช้ได้นะครับ เร็วขึ้นกว่าเดิมประมาณ สองถึงสาม เท่านะครับ อัพฮาร์ดดิสก์เป็นส่วนของ SSD ไปนะครับ แล้วก็มี ส่วนของบานพับนะครับ หักตรงข้างในนะครับ ก็ ทำการซ่อมแล้วก็ยึดกลับให้เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็เปิดได้ปกตินะครับ ตอนมา เปิดไม่ได้นะครับจะแข็งมากแล้วก็ส่วนของ body ข้างล่างแตกนะครับ ก็ยึดให้เรียบร้อยนะครับ เสร็จใช้งานนะครับนี่ครับ เปิดโอเคนะครับ เร็วขึ้นนะครับ ส่วนของคีย์บอร์ด ตัวอุปกรณ์ที่เปลี่ยนไปก็มีประกันให้เรียบร้อยนะครับ ถ้าเกิดเสียในประกันก็สามารถนำมาเคลม นำมาเปลี่ยนใหม่ได้นะครับ ร้านจะอยู่ตรงข้ามบิ๊กซีเอ็กต้าหาดใหญ่นะครับ หรือลูกค้าจะ add ไลน์มาสอบถามได้นะครับไลน์แอดนะครับ แอท ซี เอส คอม นะครับผมขอบคุณนะครับ